ธุรกิจท่องเที่ยวสร้างรายได้ได้อย่างไร ธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่ให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่พักแรมต่างๆ ทั้งโรงแรม รีสอร์ท ที่พัก หรือบังกะโล และยังมีธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจการขนส่งทั้ง 3 เส้นทาง ได้แก่ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ธุรกิจร้านค้าของที่ระลึกต่างๆ ของแต่ละสถานที่การท่องเที่ยว หรือของขึ้นชื่อของที่นั้นๆ และธุรกิจอื่นๆ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเหล่านี้ มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่ ตลอดระยะเวลาตราบเท่าที่ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยว และเป็นธุรกิจที่มีองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ดังนั้นธุรกิจเหล่านี้จึงเป็นที่มาของรายได้ธุรกิจการท่องเที่ยวนั่นเองครับ หากขาดธุรกิจใดๆ ธุรกิจหนึ่งก็จะทำให้รายได้อาจจะไม่มาก ธุรกิจต่างๆ เหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ ครับ และนี่ก็คือรูปตัวอย่างของการขนส่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS หรือแท็กซี่ ขนส่งมวลชนนะครับ แล้วก็จะเป็นรถตุกๆ การที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวนั้น นักท่องเที่ยวจะนำเม็ดเงินมหาศาลมาสร้างรายได้ให้กับประเทศของเราเป็นอย่างมากครับ และนักท่องเที่ยวก็ยังมีหลายกลุ่มหลายรูปแบบ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่น มีดังนี้ ครับ เรามารู้จักคำว่า backpacker นะครับ ครับสำหรับ backpacker ก็คือคนที่บรรจุสิ่งของไว้ด้านหลัง ซึ่งก็คือการแบกกระเป๋าหรือเป้นั่นเองครับ ดั้งเดิมริเริ่มมาจากชาวต่างชาติ ซึ่งเดินทางแบกเป้ออกท่องเที่ยวไปทั่วโลก เน้นความประหยัดและความผจญภัยครับ ครับสำหรับคำต่อไปนะครับก็คือ explorer นะครับ คือผู้ที่นิยมชอบในการค้นหาสถานที่แปลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แบบลุยๆ หรือแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ซ้ำใคร นักสำรวจเช่น มักจะค้นหาโอกาสในการค้นพบสถานที่ใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจเสมอครับ ครับและสุดท้ายนะครับก็คือ Drifter นะครับ คือนักเดินทางอาสาสมัคร นักเดินทางกลุ่มนี้ชอบเดินทางไปในที่ที่ที่แตกต่างจากบ้านของตนเองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ